พร้อม1 2 3
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ และในวันนี้ก็มาพบกับพวกเราทั้งสองคนนะคะ ในช่วงรายการพี่หมอพบกับน้องเลขาค่ะ
กับ น้องเลขานะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับจาก EP ที่แล้วเราทำกับข้าวเอ๊ะใช่ไหมกับข้าวนะเป็น
ใช่ เราทำน้ำกระชายค่ะพี่หมอ
น้ำกระชายกับผมทำสาลี่ตุ๋นสมุนไพรนะครับรักษาโควิดรักษาปอดนะครับ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะแล้วมัน
แต่วันนี้เรามาเปลี่ยนใหม่ละ
ค่ะ
เรามาอยู่ที่อินทนิลคลินิกเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
วันนี้เห็นไหมผมสวมเสื้อกาวนะครับ
อุ๊ยวันนี้ดูดีมากเลยค่ะ
ดูดีนะครับดูดีแสดงว่าอาจจะต้องทำอะไรที่เป็นทางการนิดนึงนะครั่บเราพามาที่คลินิกแนะนำคลินิกเราด้วย
<laughs> ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ วันนี้มีอะไรให้ผมนะเห็นว่าจะมี
วันนี้ม
ใครมานะ
ี case study ให้ค่ะ วันนี้ให้พี่หมอมา ในช่วงของรายการการนอนไม่หลับค่ะ เราจะมาพูดถึงการนอนไม่หลับว่าคนไข้ทำไมมีอาการแบบนี้ เดี๋ยวเราไปพบกันนะคะ ในช่วงถัดไปค่ะ
ครับก็วันนี้นะครับมาสวมบทเป็นคุณหมอนะครับ รักษา คนไข้น้องเดียก็พามานะครับทราบว่าเป็นแบบเคสอันนี้ยินยอมเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ยินยอมนะครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นยินยอมแล้วนะครับที่มาที่นี่นะครับและในสภาวะ โควิดอย่างนี้นะครับก็มีมาตรการในการ ดูแลรักษานะครับอย่างเข้มงวดนะครับผ่านการคัดกรองมาแล้วนะครับ
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวไม่ให้เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าคนไข้ที่น้องเดียพามาเนี่ยนะครับน้องเลขาพามาเนี่ยนะครับจะมีอาการอย่างไรนะครับแล้วก็ใช้วิธีอะไรรักษานะครับไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นอะไรมาครับ
มีอาการนอนไม่หลับค่ะ
นานยังครับ
ประมาณสัก2 เดือนค่ะ
แล้วมีอาการอย่างอื่นอีกไหมครับนอกจากนอนไม่หลับ
เป็นเรื่องของระบบขับถ่ายค่ะก็คือประมาณ2
ระบบครับ
วันถ่ายครั้งหนึ่งหรือ3 วันเนี่ยค่ะคือถ่ายขับถ่ายไม่ปกติ
อันนี้ก็เป็นมานานแล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับ
เป็นมานานแล้ว
แต่ผมขอตรวจชีพจรนะครับ ครับวันนี้เราได้ รับความอนุเคราะห์จาก คนไข้นะครับ ที่จะมารักษาโรคนอนไม่หลับนะครับขั้นตอนการแพทย์แผนจีนก็คือเราจะต้องตรวจชีพจรนะครับแล้วก็ซักถามประวัติ
ได้ครับ
ครับผู้ป่วยมีอาการเวียนศีรษะไหมครับ
มีค่ะก็คือถ้านอนพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะก็ตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยค่ะก็จะเวียนหน้า ค่ะ
มีอาเจียนไหมครับบ้านหมุน
บ้านหมุนยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ
ครับโอเคก็คือผู้ป่วยเนี่ยนะครับเกิดจากการที่ลมตับกับ ลมของหัวใจนะครับที่มีผิดปกติในทางการแพทย์แผนจีนนะครับนี้ผมก็เสนอให้แนะนำด้วยการฝังเข็มนะครับเราจะใช้เวลาฝังเข็มครึ่งชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพร้อมแล้วเนาะนะครับแล้วก็เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะครับเราเชิญที่เตียงหนึ่งได้เลยครับ
พร้อมแล้วค่ะ ค่ะ
ครับจากที่ตะกี้นี้นะครับผมได้ทำการตรวจวินิจฉัยผู้ป่วยนะครับก็พบว่าสาเหตุหลักๆของการนอนไม่หลับก็คือลมที่ตับนะครับที่ตับกับ มีเสมหะที่หัวใจนะครับในทางการแพทย์แผนจีนเนี่ยนะครับ จะนึกถึงอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการนอนไม่หลับหรือการหลับลึกพวกนี้นะครับก็คือมีอยู่2อวัยวะหลักๆนะครับหลักๆนะครับก็คือหัวใจแล้วก็ตับ แต่อย่าลืมว่ายังมีความเกี่ยวข้องถึงไต แล้วก็ม้ามนะครับและกระเพาะนะครับหรือกระทั่งปอดด้วยนะครับแต่สำหรับผู้ป่วยตะกี้นี้นะครับเน้นไปที่เราจะรักษาไปที่หัวใจกับตับเป็นหลักนะครับทำไมถึงอยู่ที่หัวใจนะครับเพราะหัวใจนั้นเป็นศูนย์รวมของเลือดแล้วก็เป็นการดูแลสตินะครับในทางแพทย์แผนจีนเราเชื่อว่าการควบคุมการนอนหลับนะครับก็เกิดจากสติที่มีเลือดจากหัวใจไปหล่อเลี้ยงนะครับอันที่2ก็คือลมที่เกิดจากตับนะครับทำให้การปวดเมื่อยนะครับซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งของการนอนหลับนะครับทำให้นอนไม่สบายนะครับหลับหลับตื่นตื่นนะครับซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการป่วยในครั้งนี้นะครับการรักษาของผมก็จะใช้การฝังเข็มนะครับฝังเข็มเพื่อที่จะ1ปรับสมดุลอวัยวะที่ กล่าวมาก็คืออวัยวะที่ตับแล้วก็หัวใจนะครับปรับสมดุลการทำงานนั้นให้มีสมรรถภาพที่ดียิ่งขึ้น2นะครับหลักการสำคัญเลยที่ผมเรียนมาก็คือการปรับสมดุลของสตินะครับก็คือการปรับสติสติเนี่ยนะครับหรือที่เรียกคนจีนเรียกว่าเสินนะครับซิงนะครับเสินนะครับเป็นจุดควบคุม อวัยวะต่างๆในร่างกายควบคุมการทำงานต่างๆไม่ให้ทำงานมากจนเกินไปเกิดการ alert นะครับหรือให้ทำงาน พอดีนะครับแล้วก็ไม่ให้ทำงานลดน้อยถอยลงไปนะครับอันที่2เราจะปรับเสริญอันที่3ครับสุดท้ายเป็นการควบคุมอารมณ์นะฮะงงนะครับแพทย์แผนจีนเรามีการควบคุมอารมณ์นะครับอารมณ์นี้เกิดขึ้นจากตะลมปานของตับนะฮะลมปานที่ เกิดขึ้น ลมปราณหมุนเวียนในร่างกายถ้าอารมณ์ดีหมายความว่าการทำงานของตับดีอารมณ์ก็จะไหลเวียนดีเลือดลมไหลเวียนดีอารมณ์ก็จะไม่ติดขัดหงุดหงิดทำให้เรามีสภาวะสภาพจิตใจที่ดีนะครับเราก็จะสามารถทำให้ตลอดการดำเนินชีวิตประจำวันของเราหรือกระทั่งการนอนหลับพักผ่อนของเราเนี่ยนะครับดีขึ้นได้นะครับปรับ2อย่างนะครับหลักการรักษาก็คือปรับสมดุลที่อวัยวะ2ก็คือปรับสมดุลของสตินะครับ3ควบคุมการทำงานของอารมณ์นะครับจากตะกี้นี้ที่ ตรวจไปแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ขณะนี้คนไข้ก็เตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมจะฝังเข็มรักษาอย่างไรนะครับฝากไปด้วยนะครับไปติดตามกัน
นี่เหลือสองอันนะ นี่หมดแล้วเก็บทิ้งค่ะ
เก็บไปทิ้ง
ค่ะเราก็มาดูวิธีการฝังเข็มของคุณหมอกันนะคะ
ตะกี้ลืมบอกน้องไปว่า
ค่ะ
นอกจากที่พี่แมะแล้วนะ
ค่ะ
จะต้องดูลิ้นของผู้ป่วยด้วยนะแต่ว่า
อ๋อค่ะ
เราเป็นสถานการณ์แบบนี้นะครับก็แอบถ่ายรูปให้ผู้ป่วยถ่ายรูปมาแล้วก็ดูในมือถือเอานะครับก็เลยมีการดูลิ้นด้วยนะตะกี้นี้ก็ลืมบอกกับผู้ชมไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
เดี๋ยวเราใช้เข็มสั้นนะครับ
เข็มสั้น
วันนี้จะฝังตรง
ทำไมเราต้องใช้เข็มสั้นคะพี่หมอ
เพราะว่าตรงศีรษะนะครับกล้ามเนื้อน้อยนะครับถ้าใช้เข็มยาวเนี่ยนะครับมันจะมีเหลือเอาพูดง่ายๆว่าตรงศีรษะเนี่ยจะบางนะครับเราก็ใช้เข็มสั้นถ้าส่วนอื่นเช่นท้องหรือหลังพวกนี้นะครับกล้ามเนื้อเยอะเราก็ใช้เข็มยาวเข็มใหญ่
ค่ะ อ๋อหมายถึงว่าจะลงไปไม่ถึงว่าถึงจุด
ใช่ครับความลึกของมันนะ
ความลึกอ๋อโอเคค่ะไป
ใช่นะครับ วันนี้เราก็ใช้จุดอิ่งถัง นะครับอิ่งถังเนี่ยเป็นจุดที่ รู้ไหมอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงหางคิ้วเราระหว่างใช่ตรงกลางหน้าผากนะครับแล้วก็จุดนี้เนี่ยนะครับหลายคนบอกว่าจะเจ็บแต่จริงๆไม่เจ็บนะเพราะว่าเขาแต่เราต้องเป็นต้องฝังเพราะว่าเขาจะรักษาพวกสติสัมปชัญญะของเราแล้วก็ทำให้ควบคุมการนึกคิดของเราทำให้เราสงบลงในเวลากลางคืนนะครับก็คือทำให้เรานอนหลับ
ตรง กลางหน้าผากอะค่ะระหว่าง ค่ะ ค่ะ อ๋อทำให้นอนหลับ
ได้ดี
ได้ดีขึ้นอ๋อ
ครับไม่คิดมานี่ครับจุดอิ่งถัง ครับ
ต่อไปจุดอะไรคะพี่หมอ
ปลายหุ้ยนะครับปลายหุ้ยเนี่ยอยู่ตรงกลางกระหม่อมของเรานะครับจุดนี้ง่ายๆเลยนะครับดูแลควบคุมระบบสมองของเรานะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าป่ายหุ้ยเนี่ยในภาษาจีนกลางอ่านว่าป่ายหุ้ยนะครับก็คือแปลว่าจุดร้อยรวมกันนะครับก็คือเส้นลมปราณทั้งหลายในร่างกายเนี่ยนะครับทั้งหมด16เส้นนะครับ
ค่ะ
วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยนะครับก็จะมารวมกันที่จุดนี้มาตัดผ่านกันที่จุดนี้นะครับ
อื ม ค่ะ
ทีนี้เราฝังศีรษะเสร็จแล้วนะครับมาฝังที่แขนนะครับแขนตรงนี้ครับ อันนี้ครับเราจะฝัง
แล้วอันนี้จุดอะไรคะพี่หมอ
เซินเหมินครับเป็นจุดที่ดูแล อวัยวะในร่างกายโดยตรงก็คืออวัยวะหัวใจ
หัวใจ
นะครับแล้วก็เยื่อ ดูแลหัวใจของเราเพราะว่าในทางการแพทย์แผนจีนเนี่ยนะครับการนอนหลับความรู้สึกนึกคิดเนี่ยนะครับอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของหัวใจจุดนี้ครับซันอินเจียวนะครับซันอินเจียวคือเส้นลมปราณทั้ง3เส้นนะครับมาตัดกันที่จุดนี้นะครับซันอินเจียว
ค่ะ ค่ะ
วิธีการง่ายๆก็คือจุดนี้นะครับเราอยู่บ้านเนี่ยเราดูแลตัวเองได้นะเพราะจุดนี้จะดูแลตับ ไต นะครับ แล้วก็ม้ามนะครับดูแลเพื่อให้3อวัยวะเนี่ยนะครับมีสมรรถภาพทำงานเขาดีขึ้นนะครับวิธีการก็คือวัดจากตะตุ่มเนาะขึ้นมานะครับ 3ใช่ครับในทางการแพทย์แผนจีนเราก็เรียกว่า3ชุน3 ชุนก็คือ 3นิ้วนะครับเนี่ยนะครับประมาณเนี้ย3นิ้ว
ค่ะ ค่ะ ก็คือเอามือทาบแบบนี้เลยใช่ไหมคะ สามชุด ค่ะ อืม
ขึ้นมานะครับเส้นตรงกลางนะครับก็จะเป็นซันอินเจียวปกติถ้าเราไม่ฝังเข็มเราก็ใช้การกดจุดได้นะมันจะรู้สึกว่าหนักๆหน่วงๆตื้อๆนะครับจุดนี้ก็บำรุงได้อย่างที่บำรุงอวัยวะที่ผมบอกไปล่วง
ค่ะ อืม
ครับ ขอเข็มสั้นครับฝังจุดสุดท้ายนะครับ ไทชงเพื่อปรับสมดุลในร่างกายนะครับ
ปรับสมดุลเหรอคะ
ครับใช่
อืม
โอเค เสร็จแล้วครับทีนี้ ตอนนี้คนไข้รู้สึกปกติเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะ คาเข็มไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับก็ในช่วงนี้ก็พักผ่อนได้เลยนะครับถ้ามีปัญหาอะไรกดออดเรียกหมอนะครับ ไปเดี๋ยวเราพักกัน
ค่ะ ค่ะและเราก็สาธิตดูการวิธีฝังเข็มไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามพี่หมอกันว่า คนไข้เกิดจากสาเหตุอะไรถึงได้มีอาการนอนไม่หลับแบบนี้เกิดจากอะไรได้บ้างสภาพอากาศหรือว่าสภาพทางจิตใจของคนไข้หรือสภาพแวดล้อมต่างๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่หมอ
ครับจริงๆพูดไป นอนไม่หลับเนี่ยมันก็เหมือนอาการปกตินะครับซึ่งถ้าเราไม่ไป จดจ้องที่มันหรือว่าไม่ไปเคร่งเครียดกับมันเนี่ยบางทีมันอาจจะหายไปได้เอง
อื
นะครับแต่เชื่อไหมน้องเดียเชื่อไหมว่าปัจจุบันเนี่ย
ม
ที่อยู่ที่คลินิกมาเนี่ยนะครับผมรักษาโรคนอนไม่หลับเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อุบัติการของโรคนอนไม่หลับเนี่ยเกิดขึ้นมากนะครับในตั้งแต่คนผู้สูงอายุแล้วก็มาถึง
ค่ะ อืม
คนปัจจุบันเนี่ยวัยรุ่นหนุ่มสาวกระทั่งจนไปถึงวัยเด็กเนี่ยนะครับก็
ทุกเพศทุกวัยใช่ไหมคะ
นอนไม่หลับเลยใช่ ครับ 30% ถึง 40% เลยนะครับพบได้นะครับนี่การแพทย์แผนจีนเนี่ยนะครับเราเชื่อว่า
ทุกคนต้องมีอาการแบบนี้ อืม ค่ะ
โรคนอนไม่หลับเนี่ยเกิดจากการที่หัวใจนะครับแล้วก็การที่ตับลมของตับการไหลเวียนของตับเนี่ยนะครับ
อืม อันนี้คือแนวทางการแพทย์แผนจีนนะคะพี่หมอ
ใช่แนวทางการแพทย์แผนจีนครับแต่ก็ไม่ใช่อวัยวะนั้นผิดปกตินะ
ค่ะ
คือเรามองเป็นภาพรวมกว้างๆว่า อวัยวะตรงนั้นนะครับการทำงานของหัวใจการทำงานของตับเนี่ยนะครับมีการทำงานที่ผิดปกติ
อ
นะครับอาจจะมีเสมหะลบเล้าหรืออาจจะเกิดจากตัวของตับเองตัวของหัวใจเองนะครับที่เสื่อมลงไปคือทำงานไม่ดีขึ้นเหมือนแต่ก่อนนะครับเพราะอะไรเพราะหัวใจเนี่ยนะครับเราไปควบคุมสติ
ืม ค่ะ ค่ะ อืม
หัวใจเนี่ยดูแลเส้นเลือดในร่างกายนะครับ
ค่ะ
ถ้าเลือดไปหล่อเลี้ยงหัวใจไม่ดีนะครับก็จะทำให้หัวใจเนี่ยขาดเลือดเสร็จก็จะทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงสติไม่ไปเลี้ยงสมองมันก็ทำให้เรานอนไม่หลับนะครับ
อืม แล้วแบบนี้ก็ไปพ่วงกับเรื่องการกินอาหารด้วยไหมคะ
พ่วงกันครับในเมื่อเรานอนไม่หลับเนี่ยนะครับ
อืม
แพทย์แผนจีนเรามีคำพูดหนึ่งครับว่าเว่ยปู้เหอเจ๋อว่อปู้อันนะครับเว่ยปู้เหอเจ๋อว่อปู้อันก็คือ
อืม ค่ะ
ถ้าท้องไม่ดีนะครับ
อื
ท้องไม่สงบนะครับก็จะทำให้เรานอนหลับไม่ได้นะครับท่านจะเห็นได้ว่าตั้งแต่สมัย
ม
จางจ้งจินนะครับราชวงศ์ฮั่นเนี่ยนะครับก็พูดไว้แล้วนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างการนอนหลับกับการกินเนี่ยมีความสัมพันธ์ใกล้กันเช่นบางทีเรากินอิ่มมากๆเราก็นอนไม่หลับนะสังเกตนะ
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะเออจริงค่ะ
บางเราไปกินบุฟเฟ่กันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะพี่หมอ
นอนไม่หลับใช่ไหม
แล้วอีกอย่างนะคะถ้ากินไม่อิ่มเงี้ยนอนไม่หลับเหมือนกัน
ใช่กินอิ่มไปก็นอนไม่
อิ่มไปก็นอนไม่หลับเหมือนกัน
หรือหิวมากๆก็นอนไม่หลับเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการเกี่ยวกับการกิน
ใช่ อ๋อ
บางทีนะครับบางทีกินอิ่มมากๆนอนหลับแต่กลายเป็นว่าฝันครับ
ฝันเยอะไป
ฝันในลักษณะที่แบบเยอะไปในทางแพทย์แผนจีนเราถือว่าอุ้ยมีเสมหะอะไรมานอนไม่เพียงพออีกทำให้พอฝันเยอะปุ๊บตื่นขึ้นมา
ก็ นอนไม่เพียงพออีก อ๋อ ค่ะ
เมื่อวานก็นอนดีนะแต่ว่าฝันทำให้รู้สึกว่าวันนี้ไม่สดชื่นเลย
อืม อ
นะครับนี่ก็เป็นืสาเหตุหนึ่งนะครับของการนอน
ม อ๋อค่ะ
แต่จริงๆเราต้องดูนะว่าผู้ป่วยเนี่ยอาจจะเกิดจากความเครียดก็ได้นะ
ค่ะ
หรืออาจจะเกิดจากสภาพแวดล้อมสภาพอากาศนะครับเช่นร้อนมากก็ทำให้นอนไม่ได้นะปัจจุบันนะครับนี่คือสาเหตุหลัก
อื ม ค่ะ อ๋อ ทางการรักษาทางการแพทย์แผนจีนแล้วคะพี่หมอ
ๆครับ
เราจะรักษาคนไข้ยังไงคะในเคสนี้ที่นอนไม่หลับอะค่ะ
ตะกี้น้องคนไข้ที่น้องเลขาพามาน้องเดียพามาเนี่ยเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่ก็รักษาโดยการฝังเข็มนะครับจริงๆเนี่ย
ค่ะ
แพทย์แผนจีนเรามีหลากหลายนะครับอันนี้ฝังเข็มละนะครับ ฝังเข็มจริงๆเจ็บไหมก็ไม่เจ็บนะเดี๋ยวรอสัมภาษณ์เขาดูว่า
ค่ะรอสัมภาษณ์ดีกว่านะคะ
เป็นยังไงนะผมฝังผมก็ไม่เจ็บ
นี่เราพูดเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ
อีกอันหนึ่งยาจีนครับ
อ่ะ ค่ะอ๋อทานยาจีนได้ด้วย
ใช่ทานยาจีนเป็นสมุนไพรจีนซึ่งที่นี่นะสมุนไพรจีนก็ปลอดภัยนะครับจัดให้เป็นตำรับยาจีนซึ่งขึ้นแต่ละบุคคลนะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับเพราะบางคนจะ
แล้วแต่จะจัดให้ใช่ไหมคะ
ใช่บางคนจะใช้ตำรับ
แล้วแต่อาการของคนไข้เอาง่ายๆแบบนี้ดีกว่าค่ะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ
แล้วก็ แนะนำเป็นชาก็มีนะครับที่นี่
อ๋อเป็นชา
เช่น ประกอบไปด้วย 3-4 สมุนไพรตัวยา 3-4 สมุนไพรนะครับเป็นชาให้ไปดื่มทุกวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกอันหนึ่งครอบแก้วก็ช่วยได้นะที่นี่ก็มีนะครับครอบแก้วนะครับ
ครอบแก้ว ครอบแก้ว
การครอบแก้วบริเวณแผ่นหลังบริเวณตรงหน้าอกบริเวณตรงด้านหลังนะครับก็จะช่วยปรับสมดุลให้เลือดลมเนี่ยเดินดีขึ้นนะครับ
ค่ะ อ่า อืม
ก็เป็น
ที่แบบว่าเห็นเขาทำแล้วมันเป็นจ้ำๆเลือดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่หมออืม
ใช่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  นะครับแต่
เคยทำค่ะเคยทำเหมือนกัน
โอเคไหมกลับไปก็จะหลับนะ
โอเค ก็รู้สึกดีกลับไปก็แบบอาบน้ำอุ่นแล้วก็นอนหลับสบายอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นแล้วก็ดีอยู่ค่ะ
ห รืออันหนึ่งครับถ้าเรารู้สึกว่า เกิดจากภาวะเคร่งเครียดภาวะการงานที่มากนะครับเราก็แนะนำให้นวดทุยหนา
ค่ะ อื
ทีนี้ทั้งนั้นหมออาจจะนวดบริเวณด้านหน้าก็ได้หรือบริเวณด้านหลังแผ่นหลังนะครับตามเส้นลม
ม ค่ะ ด้านหน้านี้ตรงไหนคะพี่หมอ
ก็จะเป็นตรงด้าน
เอาดีๆนะคะ
ท้องครับด้านท้องด้านท้อง
ไม่เหรอคะอ๋อ
ด้านท้องกับด้านขาอย่างเงี้ยนะครับเพื่อ
มาเอาผู้ชายได้นะคะแต่ผู้หญิง
ได้ ผู้หญิงก็นวดด้านล่างด้านล่างเป็นหลักหรือนวดตรงศีรษะนะหน้านวดหน้าไงนวดหน้า
อ๋อนวดด้านล่างด้านล่างนี้ดีๆนะคะ ค่ะ ก็ไปกันเรื่อย
อีกอันหนึ่งถ้าเราอยู่บ้านนะครับเรารู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่อยากออกไปบ้านนะครับมานี่เอามือมาเดี๋ยวพี่แนะนำนะครับจุดที่จะแนะนำก็คือตะกี้นี้ฝังไปละ2จุดนะครับ
ค่ะ สองจุด
จุด ในกวนนะครับอันแรกจุดในกวนนะครับกับจุดเสรินเหมินนะครับตรงนี้
อื ม ค่ะ
จุดในกวนเนี่ยนะครับจะอยู่บริเวณตรงกลางนะครับตรง
ตรงกลาง
กลางนี้เลยนะครับห่างจากรอยของข้อมือขึ้นมา2นิ้วนะครับวิธีการวัดก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ2นิ้วขึ้นมานะครับ
อื ม ตรงเส้นเอ็นนี่เหรอคะ
ใช่ครับเส้นเอ็นแล้วก็กดนะครับกด
อุ้ยรู้สึกสบายมากเลยค่ะพี่หมอกดนานๆได้เลยค่ะ
<laughs> ครับแต่กดนานๆหมอก็จะเมื่อยเหมือนกันนะครับและอีกอันหนึ่งนะครับเสริมเหมือนนะครับเสริมเหมือนกดตรงนี้นะครับเสริมเหมือน
อ๋อ ค่ะ
เวลาเนี้ยเราเรียกคึงๆนวดๆนะครับก็ใช้เวลาประมาณสัก5นาทีแล้วเราก็ปล่อย
อืม
แต่ถามว่านวดเป็นแบบไหนต้องบ่อยไหมก็ทั้งวันได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอันนี้ก็ได้นะครับ2จุดนี้ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ
เออ อ๋อ ก็เหมือนกัน
เหมือนกันใช่เหมือนกันครับโอเคอันนี้เราอยู่บ้านเราก็ทำได้สบายๆได้ครับได้
ค่ะ เราก็ทำตัวเองได้แบบนี้ใช่ไหมกดตัวเองได
กดไปเรื่อยๆนะค้รับกดได้ทั้งวันไม่มีพิษไม่มีภัย
อืมโอเคโอ้ก็รู้สึกดีนะคะพี่หมอรู้สึกดีได้อยู่
ได้ไหม
ได้ค่ะ
คือบางทีเรากดไปเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันชาๆหนักๆหน่วงๆตื้อๆนะครับลองกดดูนะครับหรือบางคนอาจจะมีโรคกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยกดไปอาจจะเลอได้นะครับตรงจุดในกวนตรงนี้นะครับ
เออมันเป็นค่ะมันเป็นเนี่ย เหมือนมันโดนเส้นอ่ะ อื ม อืม
หรือจะให้ดีก็อาจจะนวดตรงนี้อีกนะครับโทษนะครับตรงนี้ที่บอกไปอิ่งถังนะครับกดเบาๆคลึงเบาๆใช่ครับใช่ใช่
ค่ะ อ๋อที่พี่หมอฝังเข็มให้คนไข้ไปใช่ไหมคะที่ช่วงรายการที่แล้วเนาะ
ใช่
ค่ะ
เอ๊ะรู้สึกว่าจะได้เวลาละเดี๋ยวเราไปถอนเข็ม
ค่ะเดี๋ยวได้เวลาแล้วเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเราจะไปเชิญคนไข้มาเล่าถึงอาการว่าฝังไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะและตอนนี้ก็คือคนไข้เราฝังเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามอาการกันว่าคนไข้มีอาการยังไงรู้สึกยังไงตอนที่ฝังที่เข็มลงไปผิวหนังเราเนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคนไข้รู้สึกยังไงที่หมอแบบแทงเข็มลงไปแล้วมัน หน่วงหน่วงหรืออะไรไหม
ตอนที่แทงเข็มลงไปเนี่ยรู้สึกตึงๆค่ะในจังหวะที่คุณหมอเอาเข็มลงไปค่ะ
แต่ไม่รู้สึกเจ็บเลยใช่ไหมคะรู้สึกเจ็บไหม
เจ็บไหมคือไม่ค่อยเจ็บเลยค่ะ ค่ะเพราะว่าด้วยขนาดเข็มด้วยอาจจะแบบขนาดเล็กแล้วก็ทำให้เราไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
อืมค่ะ ขนาดเล็ก ค่ะ อย่างอื่นมีอีกไหมคะชาไหมคะ
มีชาบ้างค่ะ
มันจะชาขึ้นแขนหรือว่าชาแบบ
มันจะออกแบบว่าชาแบบไฟฟ้าช็อตนิดนึงอะค่ะตอนใช
อ๋อเหมือนไฟฟ้าช็อต่
ค่ะ
อืมค่ะพี่หมอแบบนี้ก็คืออาการใช่ไหมคะเป็นอาการปกติเนาะ
อาการปกติครับ ใช่ครับใช่ถ้าฝังไปก็ชาๆตื้อๆ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ตอนนี้เป็นไงครับยังมีอาการชาๆตื้อๆไหมครับหลังจากถอนเข็มแล้ว
มีนิดหน่อยค่ะ
มีนิดหน่อยก็เป็นอาการเดี๋ยวมันน่าจะหายไปเองนะครับประมาณ2ชั่วโมง3ชั่วโมงนะครับหายไปได้เองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้พี่หมอแนะนำหน่อยค่ะว่าพอหลังฝังเข็มเสร็จแล้วคนไข้ต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ครับเนื่องจากคนไข้นะครับมี ภาวะของเสมหะนะครับส่วนหนึ่งนะครับเสมหะของทางการแพทย์แผนจีนก็คือการที่เส้นเลือดหรือว่าสารน้ำเนี่ยไหลเวียนช้านะครับหรือไหลเวียนไม่ปกติทำให้เกิดเสมหะอุดตันนะครับ
ค่ะ อืม
ทำให้นอนไม่หลับด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็แนะนำว่ากลับไปนะครับทานอาหารที่อย่าทานอาหารที่มีรสจัด
ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วก็พยายามก่อนนอน3ชั่วโมงนะครับอย่าทานอาหาร
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นวันนี้ฝังเข็มไปเนี่ยอย่าเพิ่งไปอาบน้ำนะครับ หลังจากฝังเข็มประมาณสัก3 ชั่วโมงค่อยไปอาบน้ำนะครับหรือหลังจากฝังเข็มไปแล้ว3
แต่อาบน้ำ อย่า อ๋อ ค่ะ
ถึง 4 ชั่วโมงเนี่ยค่อยไปทำกิจกรรมที่หนักเช่นออกกำลังกายหรือวิ่งอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเลือดลมเนี่ยเราเดินละนะครับร่างกายจะ
ค่ะ อ๋อเหมือนแบบว่าฝังไปแล้วมันไปกระตุ้นเลือดลมให้มันไหลเวียนแบบว่าถ้าเราไปโดนน้ำเย็นหรือโดนแบบอาบน้ำเลยอาจจะช็อกได้หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่กระตุ้นใช่กระตุ้นเลือดลม ใช่ ใช่ครับรูขุมขนมันจะเปิดทำให้เราไม่ถึงกับช็อกแต่อาจจะไม่สบายนะครับได้รับของเสียเข้ามาก็ไม่สบายนะครับ
อืม อ๋อไม่สบาย อ๋อค่ะค่ะ
กลับไปอย่าลืมนะครับทานอาหารที่ไม่มีรสจัดนะครับแล้วก็ พยายามอย่าคิดมากอันนี้เรื่องที่สำคัญปัจจุบันอันนี้สำคัญนะครับ
อ่า อันนี้สำคัญ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มารักษาต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะค่ะแล้วเราก็ได้ข้อสรุปแล้วนะคะพี่หมอก็บอกว่า อย่าให้คนไข้เพิ่งโดนน้ำเย็นไปนะคะสัก3 ชั่วโมงแล้วค่อยอาบน้ำอุ่นเอาใช่ไหมคะค่ะ
ใช่อาบน้ำอุ่นถ้าเป็นไปได้แนะนำให้อาบน้ำอุ่นครับ
ค่ะ ค่ะอาบน้ำอุ่นนะคะแล้วก็ทานอาหาร ที่มีประโยชน์แล้วก็ไม่รสจัดนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็มาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ามาดูกันว่า
ให้คนไข้ลาไปเลยนะพร้อมกันกับเรา
ค่ะแล้วลากันไปเลยว่าสัปดาห์หน้าเราจะมาพบกับเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาแจ้งลงในกลุ่มอีกครั้งหนึ่งส่วนสัปดาห์นี้พี่หมอกับน้องเลขาแล้วก็คนไข้ด้วยลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับขอบคุณมากครับ